ก็ตอนแรกคือผมซื้อมาแล้วผมก็รื้อรถเองที่บ้านพี่ ทำกับพ่อครับทำนู่นทำนี่ ล้อยกอะพี่เวลาเข้าโค้งอะพี่ตอนนั้นผมเหยียบ200
มึงเลี้ยวโค้ง200อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเอ้ยเป็นไงเฟี้ยวอ่ะ นี่เลยกูมึงเล่นไก่เหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยมึงเล่นไก่แล้วเหรอเนี่ย
Very good. See you. Goodbye.
เฮ้ย ไม่งัดเนี่ย
อันนี้เสียงคัดพี่โอเค
มันมีอะไรงัดแล้วเนี่ย รถแข่งกูไม่มีเสียงนี้เลย เงียบหมด
เงียบ
เย็ดเด้อ จะพังเนี่ยโอ้ จะได้ถ่ายรถอู่ไว้ดิเอานะ เริ่มยัง
ไปก่อนแล้วพี่
เดี๋ยวพออ้าวเริ่มตอนไหนวะ
นานแล้วพี่
อ้าวใช่เหรอ จากที่คนคอมเมนต์มาเยอะนะครับ ให้อูรีวิวรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวพาอู test หน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
ทำไมมึงดูเหนื่อยๆวะ
รถมันจะพัง
ฮะ
รถมันจะพัง
อะไรพังวะ
มีปัญหาช่วงล่างอยู่พี่
เหรอเออเนี่ยกูก็ตรงตีนกูเนี่ย
ใช่
ใช่ป่ะ
เพิ่งเป็นวันนี้เลยพี่
กูเป็นวันนี้เหรอ
อ่า
กูพ่อบอกว่าจริงๆตอนเนี้ย เราจะไปหาข้าวกินครับตอนเนี้ยใช่ป่ะ เอาสักหน่อยนะ ให้คนดูเห็นชมว่ารู้สึกยังไง ไม่พังนะอู
ไม่พังเลย
ไม่พังนะ
เอานะ
เอาดิ
ไหลออกนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยพอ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 ไอ้สัตว์ พอ โอ้ย นี่เลยกู
ใช่
มึงเล่นไก่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมึงเล่นไก่แล้วเหรอเนี่ย ดูดิได้ยินเสียงป่ะเออ
ใช่ ใช่ยินเลย
อุ้ย ตัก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 เลยเฮ้ยอุ้ย บอกมึงใครทำให้มึงวะ
อันนี้ทำเองเพราะ
ผู้ใช้ไม้รองครับโอ้โหโคตรโหดเลย
ใช่ เพราะว่า ตอนแรกอะซื้อรถมาแล้วมันเตี้ยมากเราไม่ชินก็เลย
เออ
ตัดไม้รองเองเลย
ไปไหนเติมมันเหรอ
ครับพี่
เติมมัน ใช้มันอะไรวะ
น้ำมัน E85 พี่
แล้วมันจะพังไหมเนี่ยอู
ไม่รู้พี่ ไอพี่รถอะไร
ฮะ เฮ้ย เยลโล่เฮ้ยรถใครวะ
จอดก่อนแล้วกัน
มันเติมมันไม่เหรอ
แต่มันไม่มี E85
เจอ200ครับเฮ้ยอันนี้นี่ว่า เพื่อนซิ่งกลางทางเลยเอ้ย
เอาจอดก่อนแล้วกันพี่
เอาต่อกัน เฮ้ยกูว่าต้องตัดคลิปแยกแล้วมั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูกดดูต่อนะครับ เป็นคลิปหนึ่งนะฮะ
ครับ
เอาที่ถ่ายเพื่อนรถซิ่งกลางทางมาแล้วครับข้าวปลาไม่ได้กินเลยจะมาถ่ายคันนี้จะได้งานคอนเทนต์คันนู้นเดี๋ยวเราแวะไปกินร้านบังมีนก่อนครับบังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้งเพื่อนผมเองเดี๋ยวซ้าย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  เดี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็จะ พาไปรีวิวคันนี้1 2นะ
ครับ
ดีไหมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าพลังเคเป็นยังไงแต่ตอนนี้ราคาขึ้นด้วยนี่หว่า พอกล้องมาอูลากเกียร์สองเลยสัส โอ้พี่ว่ามึงต้องแดกข้าวบ้างวะไอ้สัตว์ มึงเดฟเกินแล้วเนี่ย แต่เสียงดีนะ
ครับ
เสียงเครื่องดีแต่เสียงช่วงล่าง
ไม่ไหวแล้วช่วงล่าง
แม่งจะหลุดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โหอูไอ้สัตว์เข้าเกียร์ดังครึ่งเลยไอ้สัตว์ กูเกียร์มึงไปแล้วนะเว้ยเกียร์แพงนะนี่5 เกียร์6 เกียร์วะ
6 เกียร์พี่
แล้วมึงสับเกียร์อย่างนี้นะมันดังคึกคักคึกคักเลยอะ เวลามึงเดินหน้าเสร็จใช่ป่ะแล้วมึงจะถอยหลังอะมึงต้องเบรกให้รถให้สนิทก่อนแล้วมึงค่อยใส่เกียร์ถ้ามึงสวนเกียร์แบบเนี้ยเซลเมทมันพัง
ครับ
โอ้ถอยหน่อยวะ เรียบร้อยเรียบร้อยเสียงเกียร์ดังคาก ไกลแล้วลาแล้วว่า โบ
ครับพี่
ดีลแล้วตัวเองหน่อย
รีวิวรถตัวเอง ก็เป็น Civic Coupe เครื่อง K24 ก็เป็นเครื่องเดิมๆครับ ไม่ได้แกะไม่ได้เปิดแล้วไล่ข้างเอา
รถปีอะไร
รถปี 99
เฮ้ยตัวเล็บเลยดิ
ใช่เป็นหน้าเล็บเล็บแท้พี่
ซื้อมา1-2มา
มือสองครับ
ตอนนั้นซื้อมากี่บาท
180,000 ใช่
เฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพงเป็นแคมเดี่ยวพี่
ออกคำเดียว
ซื้อตอนราคายังไม่ขึ้น
สีเหลืองเลย
ใช่ไม่ได้ทำ
แล้วเราก็มาทำอะไรต่อ
ก็คือตอนแรกซื้อมาเป็นเครื่องแคมเดี่ยวเขาก็ทำคว้าน port แยง port อะไรพวกนี้
ไม่มันคือมันซื้อมาปุ๊บแล้วเนี่ยมันยกเครื่องออกเลยป่ะ
ใช่ ยังพี่ขับอยู่ประมาณปีหนึ่งครับ ก็ตอนแรกคือผมซื้อมาแล้วผมก็รื้อรถเองที่บ้านพี่รื้อทำนู่นทำนี่แต่เครื่องคือเข้าอู่อะไรเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อทำที่บ้านเลย
ทำกับพ่อครับใช่
ทำเองเลยกับพ่อโอ้แน่นอน
ใช่ อะไรที่ทำไม่เป็นก็คือไปที่อู่ก็มี ทำแอร์ทำรอบเรือนเบาอะไรเงี้ยพี่ทำเครื่องให้สมบูรณ์ตอนนั้นแคมเดียวก็พอผ่านไปปีนึงก็เลยวางเครื่องใหม่
ทำไมถึงคิดเปลี่ยนเครื่องเค
จริงๆอ่ะ K4 ไม่เคยอยู่ในหัวพี่เพราะว่าเรารู้ว่ามันไกลมันเกินเอื้อม
เคยเอื้อมคือหมายความว่าอะไร
หนึ่งราคาเราไม่คิดว่าเราต้องแต่งรถแพงขนาดนี้เลยพี่ แต่คือแบบว่าพ่อเขาก็ชอบก็อยากใช่พ่อเลยโทรมาว่าอยากวางเครื่องหรืออยากซื้อรถเพิ่ม
พ่อชอบ พ่อแต่งรถอยู่แล้วอ่ะ
พ่อไม่เคยแต่งรถครับก็คือเมื่อก่อนเขาก็ล้อท่อโหลดตัดสปริงอะไรทั่วไปพี่ใช่ แล้วเหมือนพอผมเล่นรถเขาก็ช่วย พ่อก็เลยไปคุยกับอูนู่นนี่นั่นสรุปก็วางตั้งงบไว้ประมาณ 200,000 พี่ สรุปไหล
เพราะอะไร
ของซิ่งเราใส่ของซิ่งไปด้วยทำสีฝาคุมโทนอะไรเงี้ยพี่
แต่กูว่าเสื้อ Honda Face มันเก่าแล้ว ให้เสื้อใหม่ผมครับ ดูก่อนเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเดี๋ยวใครสนใจลายนี้นะครับเดี๋ยวผมลิงก์ที่มาให้นะครับ
90
เพราะว่าใครที่มาออกช่องผมนะครับ เราจะให้เสื้อเลยเป็นการขอบคุณนะฮะเฮ้ยจริงๆคูเป้ไม่เคยวาดเลยว่ะ
ทำกะทำมาขับเล่นไม่ได้เอาแบบไปเน้นแรงลงสนามอะไรเงี้ยพี่ไล่ค่ามีคอยดีถ้อยดีหัวฉีดอะไรเงี้ยพี่ใส่กล่องลิงก์มูนซูน ครับแล้วก็จูน
ที่พี่มองเห็นตอนนี้ก็มี ฮาสปอร์ตใช่ไหม
ใช่แท่งเครื่อง
ท่อร่วมสกัง อู้ฉีดอะไรวะ
ครับผม น่าจะอิ่มมั้งพี่550
อู้ทนโทษน้ำก็เก็บรายละเอียดหมดนะ
ใช่อันนี้ผมสั่งบอกว่าขอสีดำหมดเลย
โทษอากาศเนี่ย
เป็นเลดพี่
อ๋อทะเล
ใช่แต่ขอแบบเป็นเชื่อมผมเห็นงานของฝรั่งอะพี่แล้วผมชอบก็เลยแบบส่งรูปให้เขาเชื่อมแบบนี้ให้ส่วนใหญ่เป็นงานไทยหมดเลยพี่
ของไทยของดีอยู่แล้วผมบอกให้เฮ้ยโอ้โหมันเล่นหมดเลยนี่ว่าแน่นเลยวะ
ใช่
โชคอะไรวะ
โช้ค Junior Concept ครับ
พี่นั่งเมื่อกี้ก็รู้สึกโอ้เนก็หนึบดีนะ
มันหนึบไม่กระด้างนะแต่ว่าจริงๆผมเซตไว้แข็งด้วยเพราะด้วยเครื่องมันหนักวางเคมามันก็อันตรายนะพี่
ทำไม
เวลาแบบเหยียบ ความเร็วสูงๆอะพี่ มันร่อน
อ๋อไม่ใช่หรอกคืออาจจะเป็นเพราะว่านี่เปล่าวะ ด้วยตัวมันเองอ่ะจริงๆแล้วเครื่องมันเป็นเครื่องด้านนู้น
ใช่
แล้วนี่มันเครื่องมันอยู่ด้านนี้
อันนี้มันสบายมันไม่ได้ตรงรุ่นของมันนะพี่แต่ถ้าไปอยู่พวก body FD2 หรือว่าพวกนี้มัน body มันหนักกว่ามัน balance กว่า
มันขับไงมันไง
ล้อยกอะพี่เวลาเข้าโค้งอะพี่
ล้อยก
ตอนนั้นผมเหยียบ200
มึงเลี้ยวโค้ง200
What the fuck
เลี้ยวที่ไหนวะ
แต่ตัดออกนะ มันไม่ดี
มึงเลี้ยวโค้ง200
ใช่
ไม่รถที่อะไรก็ยกบอกว่า200อ่ะ
ใช่ ใช่แต่ภายนอกก็มีล้อเป็นไก Racing S ครับล้อ2ชิ้น
อย่างโตโย
ใช่ครับ
ของเขาดีจริงครับอันนี้
ดีอันนี้ผมเชื่อ
ผมยอมรับ
เพราะตอนแรกผมไม่ได้ใส่โตโยคือแบบไม่ไหวไม่เกาะถนนเลยพี่
เหรอ
พอใส่ปุ๊บ โคตรดี ภายในก็มีเบาะนี้ผมได้กับรถมาก็มีคันเกียร์เคจูนอะไรเงี้ยพี่แล้วมี Defi ZD พวงมาลัยอย่างเงี้ยครับ
ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับ ผมให้ทายว่ารถคันนี้กี่แรงม้าครับคอมเมนต์มานะครับผมส่งเสื้อรุ่นนี้ครับฟรีให้Facebook กับ YouTube นะครับช่องทางละหนึ่งตัวนะ
ครับผม
จะเดินยังไงดีจะเฉลยใต้คอมเมนต์ดีกว่า
ใต้คอมเมนต์
มีกราฟเหรอ
มีเป็นรูปถ่ายไว้พี่
ถ่ายไว้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คอมเมนต์มานะครับคูเป้ตอนนี้คนน่าสนใจนะ
น่าสนใจพี่90คือเริ่มเก็บแล้วแบบอะไรมันหายากอะไรเงี้ยพี่
หรอ
ครับผม
ไม่แต่คูเป้อะไรมันไม่มีค่อยมีอยู่แล้วนี่
ไม่มีพี่ผมเบิกทีแบบเบิกได้บางชิ้นอย่างเงี้ย
ท่อดิ
แล้วก็มีท่อ G ไปพี่ของคนไทยเหมือนกันครับ
subframe Function 7 เหรอ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมมัน
ไม่ใช่คือลาย Function 7 หมดเลยเนี่ยมันมากับรถอยู่แล้ว
มากับรถใช่
ใครที่ดูคลิปนี้ก็คงเห็นนะครับตอนต้นนะ
ครับ
ว่ามันนะคันนี้นะ ทำเพลาก่อน
ครับ
คือเพลามันต้องตรงเว้ย
ครับพี่
รู้ว่าตอนนี้กูว่าเพลามันงัดอยู่
เนี่ยเผาอยู่นี่
อ๋อนี่งัดไงไอ้สัตว์
ใช่ไหม
งัดขึ้นดูก็รู้แล้วเนี่ยโอ้โห ทีนี้เลยเฮ้ยมึงวางเครื่องถอยหลังด้วยนี่เครื่องมันไม่ตรงนี่ว่า
ใช่ไหม ไอเอาจริงนะเคผมเห็นหลายอู่ก็วางไม่เหมือนกันนะพี่บางคนก็ถอยบางคนสูงกว่านี้อีกพี่บางคนต่ำกว่านี้
เขาเรียกมืออาชีพครับบางทีขึ้นอยู่ว่า เราสั่งของแท้ใช่ป่ะของแท้คุณภาพมันก็ดีกว่าถูกไหม
ครับ ครับ
มันขึ้นอยู่งบเราอีกช่างบอกอันนี้ใช้ได้หรือมึงอาจจะบอกว่า
ผมก็ ทำตามงบ
พี่ผมมีงบเท่านี้เขาก็จัดอันนี้ให้มึงดิถูกต้องไหมล่ะ
ถูกครับพี่
อ๋อ dead air เลย ไอ้สับอย่างแห้งเลย
<laughs> เฮียพูดอะไรต่อ
ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆที่ใครเล่น Honda อยู่นะครับคือรถ 90 อะไรก็แต่นะครับที่ผมถ่ายอยู่อะคือรถที่น่าสะสมหมดเก็บไว้มันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เมื่อก่อนมีแต่คนพูดว่าซื้อรถราคาร่วง
ว่า มีคนราคาร่วง
อันนี้ราคาขึ้น
ราคาขึ้นถูก
เพราะนี่อันนี้ก็ขึ้นนะพี่นะ
เฮ้ยมึงอวยรถตัวเองเปล่า
ไม่ได้อวยพี่ สามดอกก็ขึ้นเพราะอย่างอันเนี้ยที่ผมซื้อมา180,000นะพี่เดี๋ยวนี้มัน200,000 กว่า ถ้าในสภาพที่ผมได้มานะยิ่งแบบผมไปวางเครื่องอย่างเงี้ยราคาก็ยิ่งอัพครับ
มันไม่ใช่ราคาขึ้นหรอกเขาเรียกว่า คนมันเล่น
ยิ่ง ใช่คนมันเล่น
แล้วของตรงของแต่งมันเยอะ
เคอะพี่เครื่องราคาขึ้นเกียร์ราคาขึ้น
มีโปรเจกต์อะไรต่อไปไหม
โปรเจกต์อะพี่ไม่ยังไม่มีครับทำให้มันสมบูรณ์ให้มันขับใช้งานได้ปกติ
ขายไหมดีวะ
ขายไหมไม่ขายพี่
ไม่ขายนะ
ยังไม่ขายชอบแลกกับ200ได้ไหมอยากได้200
มึงแลกเลยใช้คำว่าแลกเนี่ยนะ โอ้โห ไปเว้ย
โอเคครับพี่
ติดตามคลิปต่อไปนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเลยครับ K24 พากูตื่นเต้นอีกแล้ว นะ นี่โอ้โหแต่เทสครับฝนตกเรียบร้อยแล้ว อดแล้ว ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเราพอไปซอยบ้านเราไม่เป็นไรละ เอาละ เฮ้ย โอ้นี่ ไอ้สัตว์ได้ว่ะโอ้เฮ้ย ไอ้สัตว์เสียงตีนมันได้ว่ะ แม่งเป็นไงเฟี้ยวว่ะ เท้าด้วยโอ้โห แม่งมาได้จริงวะ ฝนตกครับหนักเลยตอนนี้